อ่าตัวบาซิงนี่เด้อค่ะ ตัวบาซิงนะคะ ก็คือจะเป็นใบประมาณนี้ค่ะเห็นไหมคะนี่นี่นี่ใบเป็นสีเลยค่ะนี่
อืม
มีขีดเขียวแบบนี้นะคะ เราต้องใช้พวกสังกะสีเข้าไปค่ะ
มันเหลืองอยู่นี่มันเหลืองตัวนี้มัน
นี่ต้องเป็นตัวนี้นะคะฉีดพ่นเข้าไปต้องใส่ตัวนี้เลยบาซิงของเรานะคะ
ไม่ถ่าย
อ่าจะเป็นตัวสังกะสี อันนี้ก็คืออาการของเขานะคะ นี่คืออาการของเขาที่ต้องใช้นะคะ
อืมมันเหลืองอืม
นี่เลยนะคะ นี่ค่ะสังกะสีนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ เราก็เพิ่มเข้าไปให้เขาค่ะ แล้วก็มันจะทำให้ต้นนี่ทนต่อสภาพอากาศที่ร้อนหนาว ฝนเขาก็ทนได้นะคะ นี่มันจะช่วยบำรุงใบบำรุงต้นของเขาให้สมบูรณ์ค่ะนะคะอ่ะแล้วตัวนี้ก็คือเป็นแคลเซียมโบรอนของเราเหมือนกันค่ะแคลเซียมโบรอนของรถเก๋งนะคะ ก็คือก็จะช่วยให้เขาจะใช้ในช่วงที่ติดดอกติดลูกนะคะ นี่ลดลดการหลุดร่วงของดอกและผลค่ะ แม่เขาเคยแม่ใช้แล้วนะคะ นี่แม่ใช้แล้วนะคะ ตัวนี้เลย อันนี้ส่วนแม่ใช้จริง ๆ ค่ะ นี่ดูต้นที่ที่สมบูรณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ได้
ดูที่ตัว ไปถ่ายเอาทั้งนั้น
นี่ค่ะจะให้เขียวหนาอยากเพิ่มเขียวหนาอีกก็จะเป็นมันจะมีเป็นชุดเป็นเซตค่ะ
เขียวใบเขียว
ตอนนี้ก็มาเล่าให้ฟังคือแม่เขาใช้ชุดนี้ก่อนในการเป็นธาตุสังกะสีค่ะนะคะ บาซิงของเราค่ะ บาซิงแล้วก็ตัวนี้เป็นบีแคลพัทนะคะแคลเซียมโบรอนอ่ะแม่คะซื้อได้อยู่ไสบอกเพื่อนเนี่ยค่ะอยู่
อ๋ออยู่ร้านเจริญผลอ๋อร้านเจริญผลกันทรลักษ์
อ่ะ อ่ะร้านเจริญผลยางพารานะคะ
เจริญผลกันทรลักษ์
ทุกสาขาเลยนะคะ